สวัสดีครับ MrHotsia ดอท คอม เราพาเที่ยวที่ doi intranon นะครับ ตอนนี้เป็นจุดพักรถที่ข้างหน้าจะเป็นทางขึ้นไปยัง พระมหาธาตุเจดีย์ นะครับข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็เป็นของกองทัพอากาศดูแลอยู่นะครับนั่นก็จะเป็นทางขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่ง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  นี่คือเวลาปิดเปิดนะครับ พระมหาธาตุเปิดแปดปิดสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาขึ้นไปด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้พักรถกัน MrHotsia ดอท คอม พาเที่ยวดอยอินทนนท์ครับ